สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมเอาเจ้า 2 in 1 ของเราเนี่ยราคา 9,900 บาทเนี่ยนะครับแต่ว่ายังไม่รวมตัวชุดต่อหรือว่า extension ถ้าท่านสนใจนะครับเอามาทำเนี่ยนะครับเป็นหกเหลี่ยมเป็นรังผึ้งซึ่งทางบ้านเนี่ยอุดหนุนไปแต่ว่าเวลาตัดเนี่ยเขาตัดไม่ได้หรือว่าตัดเอียงแล้วมีปัญหาผมก็เลยทำเป็นคลิป DIY ให้ท่านดูเลยนะครับเผื่อจะเอาไปใช้กันแต่ว่าถ้าท่านอยากได้เจ้าโต๊ะ 2 in 1 ที่มีคุณภาพดีไปกว่านี้ก็มีจำหน่ายแล้วนะครับที่ thaicarpenter เนี่ยนะครับตัว โมเดลที่ขึ้นตามหน้าเว็บเลยครับตอนนี้ 36,800 แต่ของเรามันเป็นตัวใหม่ซึ่งเป็นตัวที่ราคาขึ้นแต่ถ้าท่านอุดหนุนที่ไหนก็ไม่เป็นไรครับแต่ราคาอย่างที่ให้เห็นนะครับราคาจะต่างกันถึง3เท่าตัวนะครับเอาละครับเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันครับว่าผมมีวิธีการยังไงเอาเจ้า 2 in 1 ตัวนี้มาลุยกันนะครับตัวนี้ ครับผมสำหรับตัวนี้จะเป็น6เหลี่ยมนะครับ6เหลี่ยมเนี่ยผมหาร6ด้วย360องศาเสร็จแล้วออกมาได้ความว่ามุมด้านละ60องศาทีนี้เลื่อยของเราเนี่ยไม่มีมุม60ใช่ไหมครับเราก็ต้องหักลบกับ90องศาก็กลายเป็นมุม30เราก็ตั้งที่มุม30ตัดเอียงมุม30องศากันนะครับ นะครับทำ stopper ชนไว้นะครับบีบไว้ ขนาด องศามันก็จะเป็นเขาเรียกว่ามุมแย้งกันอย่างเงี้ยครับเราตัดฝั่งนี้แล้วก็มาพลิกมาตัดฝั่งนี้ ครับนอกจากถ้าจะตัดเป็นองศาก็พลิกตรงนี้พลิกไปเป็นเลื่อยก็ได้นะครับตัวนี้ก็เป็นคล้ายๆเลื่อยวงเดือนแล้วก็นอนตัดอย่างเงี้ยครับแต่เราเอียงใบแทนนี่ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมลองตัดให้ดูสักตัวหนึ่งนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ตามนะครับมันจะให้ตัวได้อย่างที่ผมเคยอธิบายครับเพราะว่ามันเป็นร่องสล็อตแล้วตัวนี้นะฮะมันจะเป็นอย่างเงี้ย ให้ตัวได้เพราะฉะนั้นเทคนิคที่ท่านจะต้องใช้ช่วยก็คือดันไปทางใดทางหนึ่ง อันนี้ผมแนะนำว่าให้ดันออกข้างนอกนะครับดันให้ชิดนอกครับดันนอกเวลาเรา ป้อนไม้เข้าไปเนี่ยนะครับเราก็ เอามือช่วยให้มันชิดด้านในนี้ก็ได้นะครับ นะครับแล้วก็นอนเอียงตัดอย่างเงี้ยนอนตัดไปมันก็แต่นี้เราจะคุมตรงนี้ให้ได้ฉากยังไงแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวนี้เราปรับให้ดีนะครับครับผมลองมาประกอบคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทีนี้อันนี้ยังไม่ได้ใส่กาวหรือว่ายังไม่ได้เย็บเข้ามุมแต่ทีนี้ บางท่านอยากจะทำเป็นผนังข้างหลังเหมือนรังผึ้งแบบนี้นะครับหกเหลี่ยม เดี๋ยวผมก็จะมาเซาะแล้วฝัง วันนี้เราจะใช้เป็น MDF นะครับ เราจะใช้ MDF ฝังลงไปบนนี้นะครับ ก็คือ จะใช้แผ่นนี้6มิลนะครับ ผมจะฝังลงไป แต่เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้แหละครับบังใบฝังก็จะใช้เลื่อยตัวนี้เช่นกันนะครับ ครับปกติเลื่อยตัวนี้เขาจะมีกันไม้ตีกลับหรือว่า anti kickback ตรงนี้ช่วยท่านได้เวลาไม้ท่านป้อนไปเนี่ยท่านสบายใจได้ว่าไม้ไม่พุ่งกลับมาตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ช่วย save ท่านนะครับ แต่ถ้าเราจะ บังใบนะครับ มันก็จะไปติดมันจะไปติดตรงนี้แล้วกรณีเราตัดไม่ขาดใช่ครับตัดไม้ขาดก็จบไป เพราะฉะนั้นตัวนี้เราสามารถ เอาออกได้หรือว่าพลิกเก็บได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เอากลับมาปุ๊บ เอาละครับ ทีนี้ก็จะไม่มีตัวกันไม้ตีกลับแล้ว เพราะเราจะควักเป็นบางใบลักษณะบางใบนะครับ หรือถ้าท่านจะเซาะร่องอย่างเงี้ยนะครับ เราต้องเอาไม้กันไม้ตีกลับออกนะครับ อันนี้เป็นขอขีดไม้นะครับ มีให้ท่านเลือกหลายแบบ ครับ เสร็จแล้วได้6มิลหรือว่า7มิลก็ได้ครับ เราก็แค่นั้นเองนะครับ ครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้รั้วของเขานะครับ รู้เขาอาจจะดูบอบบางนิดนึงนะครับ แต่ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ มันพอได้อยู่ แต่ว่าไม่ถึงกับ แกร่งมากครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดเครื่องเลย ครับเรากินด้านนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมากินด้านนี้ก็คือการบังใบนะครับเราก็ตั้งชิดตั้งความสูงให้มันพอดีพอดีนะครับกับร่อง เอาละครับไปเลย ครับตรงนี้มันจะมีเศษไม้พุ่งมาอย่างนี้ระวังนิดนึงครับตรงนี้ฮะการบังใบนะฮะเศษไม้ เปิดว่าชิ้นไม้ชิ้นนี้เล็กไปนะครับ เล็กค่อนข้างเล็ก ถ้าอย่างนี้ร่องใหญ่ๆท่านอาจจะใช้ไม้อัด4มิลมาวางเสริมได้นะครับ กรณีร่องตรงนี้ใหญ่นะครับ ท่านก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะใช้กับปั๊มลม 24 ลิตรเจมาตัวนี้เสียงเงียบนะครับเป็น oilless ก็คือจะไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับสบายๆเลย 24 ลิตร แล้วข้อดีคือตัวนี้เนี่ยราคาเก่าอยู่นะครับตอนนี้ผมยังไม่ปรับราคาขึ้นตอนนี้ตัวนี้มาก่อนภาวะที่พวกกลุ่มเหล็กจะแพงของจะขึ้นนะครับยังเหลือสต็อกอีกสัก20ตัวถ้าท่านเก็บได้ก็เก็บได้ก็แนะนำนะครับตัวนี้ข้อดีคือตัว พินเนี่ยหัวปืนเขาเล็กแรงดันน่ะที่เจอปัญหาคือถ้าอัดแรงดัน8บาร์8บาร์ตลอดเนี่ยลิ้นมันจะสึกเร็วมันก็จะพังเราปรับความแรงดันลมออกนิดนึงตัวนี้ข้อดีคือตรงนี้ลมจ่ายแต่ตรงนี้ ลมของปั๊มเขานะครับ แรงดันจากปั๊มแต่ว่าตรงนี้เป็นแรงดันที่จ่ายไปแล้วปรับได้นะครับปรับสัก4บาร์ก็พอแล้วครับ 4-5 บาร์ไม่เกินนะครับ ครับอันนี้เราบางใบแล้วครับเดี๋ยวผมประกอบเลยนะครับ ประกอบก็ทากาวสักหน่อยนะครับ แค่นี้เองนะครับเพราะว่าเป็นลูกพินจะลูกไม่มีหัวนะครับมันจะให้งานที่ละเอียดนะครับ ครับอันนี้ดูรอบๆมุม ก็พอได้ไม่ถึงกับเป๊ะมากแต่ว่าได้อยู่พอได้อยู่นะครับ ครับเดี๋ยวผมมาซอยไม้อัดนะครับถ้าเกิดว่าตัวนี้มันใหญ่นะครับ ไม่พอขนาดของรั้วถ้าเกิดท่านจะใช้ชุดต่อนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าท่านไม่ใช้ก็ซอยส่วนที่เหลือเอานะครับก็บวกลบหักอันนี้ผมใช้ยังคงรั้วเขาไว้แต่ผมซอยส่วนที่เหลือออกนะครับ ครับตรงนี้เนี่ยเป็น หกเหลี่ยมด้านเท่าเพราะฉะนั้นด้านทุกด้านเนี่ยก็จะเท่ากันนะครับ ถ้าท่านมีวงเวียนท่านก็ วัดจากไม้เราก่อนด้านแรกก็ได้ครับหาจุดกึ่งกลางแล้วก็ทาบไปเงี้ยครับ เหมือนวิชาเลขาคณิตทั่วไปอะแต่อันนี้ผมวัดเลยเอาเลยนะครับวัดหา center สี่ด้านแล้วก็วัด ตรงนี้ผมได้ความว่า 18.5 ทุกด้านนะครับก็วัดได้เลย ครับทีนี้เราจะตัดเฉียงตรงนี้นะครับทีนี้ว่า ถ้าท่านมีเลื่อยตัดองศามันก็ช่วยได้แต่ถ้าท่านมีเลื่อยก็ใช้ได้เช่นกันแต่อันนี้ผมจะใช้เทคนิคหนึ่งนะครับก็คือเหมือนจิ๊กตัดเอียงเราเนี่ยแหละแต่เป็นจิ๊กตัดเอียงแบบบ้านๆนะครับก็คือใช้ร่วมกับรั้วซอยแล้วมีจิ๊กตัดเอียงอันหนึ่งนะฮะแล้วก็วางอย่างนี้ครับแนวนี้ใช่ไหมครับเราก็วาดรูปให้ยาวไปเลยนะครับ แนวที่เราจะตัดเอียงนะครับแนวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ยิงตะปูคาไว้เบาๆ ครับบางทีเราก็ใช้เทคนิคบ้านๆนี้ตัดเนี่ยนะครับได้แล้วเดี๋ยวเราเอาไปประกอบเลยนะครับครับเสร็จแล้วเราก็ลองมาประกอบดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะฮะ เดี๋ยวผมใส่กาวเลยดีกว่านะ ครับอย่างที่ผมบอกงานไม้ความจริงมันก็ไม่ได้เป๊ะอะไรมากนะครับมีเหมือนกันอย่างเงี้ยห่างบางครั้งก็ต้องใช้โป๊ช่วยบ้างในกรณีที่มันไม่เป๊ะนะครับ ประกอบเข้าไปทากาวแล้วอันนี้คือว่าเราไม่รื้อแล้วนะครับ เอาเลยครับ เสร็จแล้วเหมือนเดิมครับอันนี้ผมใช้ลูกพินแต่ถ้าจะใช้ลูกแบบตะปู F15 F30 แล้วก็ได้นะครับนี่ผมยิมเย็บไว้เฉยๆนะครับ เอาละครับ นี่ก็เดี๋ยวเช็ดกาวออกสักหน่อยเดี๋ยวว่าเรากาวแห้งเนี่ยแล้วท่านก็ไปทำสี จริงๆถ้าเป็นรังผึ้งหรือว่าโคมไฟอย่างเงี้ยก็มีหลายท่านทำกันหรือว่าจะทำต่อเป็น ยวงอย่างนี้ก็ได้ครับท่านก็ตัดแบบนี้มาครับหลายๆแผ่นถ้าจะทำ ครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ DIY ตัวที่เป็นหกเหลี่ยมแบบรังผึ้งแบบนี้หวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม